ครับและนี่คือตู้เมนนะครับ ตู้เมนในการจ่ายกระแสไฟ มีทั้ง in แล้วก็ output นะครับผม in แล้วก็ output in แล้วก็ output ส่วนหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะมี ดูฝั่งนี้นะ หลอดแสดงสถานะ แล้วก็ จอดิจิตอลนะครับผมตัวนี้ ครับ LED light นะครับ on off สวิตช์จะปิดเปิดได้นะครับผม ครับผม on off ส่วนตัวนี้จะแจ้งสถานะเกี่ยวกับ N Neutral แล้วก็ G ground นะครับผม ครับผมส่วนสวิตช์ตรงนี้ก็จะมีการตัดระบบ ที่เรียกว่า หลอด G ground นะครับ เพราะว่าเวลาเราจะตรวจสอบสัญญาณหลอด G ground แล้วก็เปิดนะฮะพอเราไม่ต้องการ เราดูว่ามัน N neutral แล้วก็ G ground มาครบแล้วเราก็ปิดนะ ปิดนะครับผม ครับผมตัวนี้จะวนโวลต์เฟสนะครับโวลต์เฟส L1 L2 L3 ตามนี้นะครับจอดิจิตอลตัวนี้จะเป็น จอที่สามารถที่จะ on off ระบบ main breaker ได้นะครับผมโดยการสั่ง trip main breaker ครับผม หรือว่าสั่ง magnetic ในการตัดระบบไฟ จ่ายให้กับอุปกรณ์อื่นๆโซนด้านหลังนะครับผมซึ่งไฟมา 220 โวลต์หรือว่าไฟกระชากไฟเกินตัวนี้จะสั่งตัด ทันทีนะครับไม่ให้ อุปกรณ์ที่รับไฟจากตู้นี้เกิดการเสียหายได้นะครับนี่ก็ โวลต์เฟสนะครับผมเวลาเราเปิดก็จะดูที่จอเฟสหนึ่งก็จะติดนะครับตัวนี้ตัว ฉุกเฉินนะก็คือ engine stop นะครับผมหมายว่าถ้าเราก็กดปึ๊กเนี่ยระบบจะดับทันทีนะระบบจะดับทั้งตู้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหัวเมนนะครับผม power fit นะครับ in out จอแสดงเฟสให้เราดูว่าไฟ on ตลอดนะครับตัวนี้จะเอาเป็นตัวปิดเปิดจอ ครับผมหรือว่าตัว start ก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะทำขึ้นมา ครับผม อุปกรณ์แต่ละชิ้นค่อนข้างจะมีราคาสูงอยู่นะครับผมใครที่อยากได้ก็แจ้งมาเดี๋ยวจะผลิตให้แล้วก็ทำให้นะครับผม ได้ทุกแบบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ ที่เอาไว้สั่งงาน ครับผม on off phase จอดิจิตอลตัวนี้นะครับ เป็นจอระบบจอค่อนข้างจะทันสมัย ขึ้นมานะครับผม ครับขอบคุณครับใครสนใจติดต่อได้นะครับทางทีมงาน TECHCRON Service นะครับผม TECHCRON Service TECHCRON Thailand